ของกิน
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เขาให้ขายราคานี้
แต่เธอขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี้ย
อ้าว
พันหนึ่ง
ไปแล้ว
เธอบอกเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ไปแล้ว
อ่ะได้อะไรบ้างแม่เซนชวดหนึ่งนะคะ
อ่าแบบนี้
คลาสสิกหนึ่ง
ค่ะ
และแถมอันนี้ไปอีก
นี่นี่
อันนี้คือฮอตมาก
นี่เลย
ฮอตมากสบู่มะเฟืองเราขายเพียงหนึ่งพันบาท เอาไปเลยจ้า
แม่
ของกิน
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ที่เราขายกันอยู่คือราคานี้นะ
เขาให้ขายราคานี้ เขาให้ขายราคานี้ค่ะ
แต่เธอขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี้ย
พันหนึ่ง
ไปแล้ว
เธอบอกเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ไปแล้ว
อ่ะแม่พัน
อุ้ยคนกดแล้วเนี่ย
เอา
ก็ได้
แม่คนแล้ว
อ่ะแล้วก็มีคนแล้วก็มี
แล้วก็มีคนกดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กราฟิกหลังบ้านก็ขึ้นพันหนึ่งแบบพัมกินเลย
อ่ะ
อ่ะงั้นเอาไปเลยหนึ่งพันบาท
แม่ใครมีตะกร้ากดที่ตะกร้านะครับผมถ้าใครไม่มีตะกร้าแม่พิมพ์คำว่ามดหนึ่ง